ฝึกอ่านคำพื้นฐานชั้น ป. หนึ่ง มาตราแม่กกชุดที่ หนึ่ง มาตราแม่กกคือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด นอกจากนี้ยังมีขอไข่ คอควาย ฆอระฆังเป็นตัวสะกดอีกด้วย คุก คออุกอคุก เงือก งอเอือกอเงือก จอก จออกอจอก จก จอโอกอจก รอก รออกอรอก จาก จออากอจาก แจก จอแอกอแจก ชก ชอโอกอชก เชือก ชอเอือกอเชือก ชัก ชออะกอชัก ดอก ดออกอดอก เด็ก ดอเอะกอเด็ก ตก ตอโอกอตก ตอก ตออกอตอก ตัก ตออะกอตัก ตาก ตออากอตาก ตึก ตออึกอตึก ถูก ถออูกอถูก ทุก ทออุกอทุก นก นอโอกอนก นอก นออกอนอก นัก นออะกอนัก นึก นออึกอนึก บวก บออัวกอบวก บอก บออกอบอก